มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่น โปรโมชั่นพร้อมแพ็ค FC Mobile ต่างๆ ราคาถูก กดเติมเองแน่นอน สามารถใช้ ไอ ดี Pass ในการเติม คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาเติมด้วยงบ สองร้อย บาท เราจะมาจัดแพ็คงบน้อยตามเคยนะ สำหรับใน อี พี นี้ผมจะมาเติม สองร้อย บาทกับ สาม แพ็ค ดูดิว่ามันจะคุ้มไหมกับงบ สองร้อย บาทรอบ อี พี นี้นะครับ เออ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะ ก่อนอื่นนะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอไปเติม เอฟ ซี Point อยู่นะครับ กับได้เพชรมาอีกส่วนหนึ่งนะ ก็จะได้ สาม แพ็คพอดี ปะ เดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่ผมเติมเงินในเกมเสร็จกันเลยครับ มาแล้วนะครับ เราก็เติมไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้ผมกดในเกมนะ เอาจริงๆก็เติมจากร้านได้แต่ว่าคลิปนี้ก่อนที่จะลงผมอัดเทปค่อนข้างที่จะดึกเลยนะเลิกงานมาก็เที่ยงคืนแล้วนะ ไหนๆกลับมาบ้านทำอะไรเสร็จอาบนงอาบน้ำก็ฟาดไปตีหนึ่งนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่จะดึกมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูดิว่าผมทำคลิปตีหนึ่งแล้วลงวันอื่นเนี่ย หรือว่าเวลาอื่นก็ตามเนี่ย ดูดิว่าการอัดคลิปเทปนี้ของผมจะทำให้ผมรุ่งรวยได้ไหม เออ มันอาจบางทีอ่ะ เพราะว่าคนหลับคนนอนแล้วไง เออ ส่วนมาก มันไม่มีใครแบบ โอ้โห ส่วนน้อยจริงๆนะที่แบบจะมาเล่นตอนตีหนึ่งตีสองน้อยจริงๆนะ เออ เพราะว่าคนส่วนมากเขานอนกันแล้วไง เออ ส่วนมากจะเป็นช่วงสายๆเช้าๆ ช่วงหัวค่ำอะไรอย่างเงี้ยคนจะเล่นเยอะนะครับ เออ เลทมันดีออกเหลือเกินเลยอย่าเปิดนะคุณผู้ชม ไปคุณผู้ชม รอบนี้เราใช้เพชรกด เจ็ดพันห้าร้อย ไม่ขออะไรมาก ขอให้แค่วอล์กมา อย่างน้อยได้ลุ้นนะ ไม่ขออะไร ขอให้วอล์กก่อน ตัวลุ้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ไปคุณผู้ชม ผมจะขออีกแสงหนึ่งแล้วกดเลยนะ ไปคุณผู้ชมรอบนี้ เออ ขอวอล์กมา โอเค สเปนว่ะ สเปน แอล บี แอล บี สเปนใครวะ กิมาโดเหรอ โอ้โห กิมาโดเก้าสิบสามว่ะ โอ้โห นึกว่ากิมาโดร่างไหน โอ้โห แม่งได้เก้า ร่างเก้าสาม อุ้ย แต่ขายได้นะคุณผู้ชม อุ้ย โห ทำเป็นเล่นนะ รอบนี้ผมใช้ เอฟ ซี Point กดนะครับเออ รอบนี้เอาสองแสงพอดีกว่าวะ สามแสงสี่แสงไม่ค่อย work ว่ะ ลองสองแสงดูนะผู้ชมมา ขออีกแสงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเลย รอบนี้ผมปาดเฉียงนะครับ ใช้นิ้วชี้เฉียง มาลุ้นธงก่อนสเปนอีกแล้วว่ะ อาร์ บี อย่าบอกนะเอ้ยเอ้ย คาราปูโยเหรอ เฮ้ย คาเลสปูโยเก้าเก้าเดี๋ยวแม่งออกมาได้ไงวะเป็นตัวแรกของผมที่ได้ โอ วี อาร์ เก้าเก้า กับการเปิดแพ็ค เก้าสิบสี่ว่ะ เฮ้ยเอา ดี อี เอ ให้จริงวะเนี่ย โอ้โหคาเลสปูโยว่ะ มาได้ไงวะคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวผมผมอยากรู้ว่าแม่งมาได้ไงวะ ผมเห็นตรงสเปน อาร์ บี ก็นึกถึง คาวาคาวเออมันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมนึกคือคาวาคาวแน่นอน เฮ้ยแต่แม่งแม่งเป็นไอคอนมาก็เลยคิดว่าโอ้โหใครวะก็เลยคิดว่าเอ้ยคาเลสปูโยแน่นอนแม่งมาว่ะ โอ้โหเราได้ตำนาน ครั้งแรกของผมที่ได้เปิด โอ วี อาร์ โห rate เล่น rate แม่งสูงสุดได้ไง โอ้โห โอ้โหสี่ร้อยล้านว่ะนี่แต่แม่งขายไม่ได้ว่ะโอ้โหเสียดายว่ะ โอ้โหได้คาเลสปูโยว่ะ เกมรับแน่นนะเป็น เอ ไอ ตำนานดี work rate ดีนะน่าเล่นตัวนี้แต่คือผม ไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่บอกไม่ถูกว่ะเออ แต่ว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ว่าเก็บเก็บไว้ก่อนนะเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บเก็บไว้ก่อนหู อี เอ แม่งให้แจ็คพอตดอกนี้เลยว่ะ อูแต่แม่งขายได้นะรวยเลยนะสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยครึ่ง เอ็ม เลยนะ โอ้โห อี เอ แม่งให้ว่ะ เผื่อได้ลุ้นตำแหน่งที่เราอยากได้นะถ้าจะเป็น แอล ดับเบิลยู เหยิน มาแทนเป้หน่อย อย่างน้อยประหยัดตังค์นะคุณผู้ชม ไปสองแสนเหมือนเดิมคุณผู้ชม rate ดีว่ะ เออแบบนี้ค่อยน่าเติมหน่อย E โอ้โหสองร้อยก็คุ้มนะ ถ้าเป็นสายฟรีงบน้อยๆนี่โหคุ้มแล้ว อาร์ บี ได้ ได้เล่นฟรีอ่ะสี่ร้อย เอ็ม อ่ะเออ สี่ร้อยเกือบเกือบห้าร้อย เอ็ม อ่ะเอาง่ายๆคุณผู้ชมไปอีกแสงหนึ่งพอ เดี๋ยวเราปาดสูตรเดิมนะคุณผู้ชม สูตรนี้นะครับเออเราใช้นิ้วชี้ เฉือนนะครับเฮ้ยโอ้โหแม่งมาเป็นอะไรวะเนี่ย แคนาดา เอส ซี ใครวะจนทานเดวิดหรอ โอ้โหเดวิดแม่งมาว่ะหัวไปย่อยเลยคุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะย่อยแม่งเลย แต่อย่างน้อยเราได้คาเลปูโยก็คุ้มอยู่คุณผู้ชมไม่ได้แย่น่าเกลียดอะไร แต่คือเอาเดวิดไปย่อยก่อน ไป ห้าร้อยห้าร้อย อือหือสี่ร้อยหกสิบโอ้เรามีห้าพันสองแล้วป่ะ เรื่องจริง ผมเอาไปย่อยได้เอ้ยหรือว่า เฮ้ยคุณผู้ชม อาร์ บี นี่ผมจะใช้ใครดีวะ เฮ้ยคาเลปูโยรู้สึกเสียดายนะเว้ยเอาจริงโคตรรู้สึกเสียดายเลยวะ ถ้าแรกมันก็ได้สี่ร้อยฟันธงนะแต้มผมก็จะได้เป็นสี่ใช่ปะ สี่ร้อยสี่หกเจ็ดเป็นห้าพันเจ็ด อุ้ยเล่นขาดอีกไม่กี่โทเค็นเองนะ เออเอาไงดีวะคุณผู้ชมโหคิดหนักวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขายขอขาย ขอขายแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม โคเบลผมเท่าไหร่โหราคาตก ขายกิมมิโดก่อนคุณผู้ชม ไป หก เอ็ม หกกว่า เอ็ม อ่ะ อืมขายขายไปก่อน มีอะไรก็ขาย เราเอาเก้าสามไปย่อยนะ อืม ธุรกิจผมก็ยังย่ำแย่อยู่เดี๋ยวรอ เปิดโทเค็นดีกว่านะ เป็นข้อเสนอ ต่อเวลาพิเศษนะ เดี๋ยวได้ ทะลุหลัก M แน่นอนหลักร้อย เอ็ม ผมฟันธงเลย ไม่เป้ก็โดโหอยากได้เป้โดเมสซี่เรียงกันสามคนว่ะ แม่งรวยฉ่ำเลยนะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวขอแลกแต้มก่อนคุณผู้ชม รู้สึกว่าเออนี่แหละ เก้าสิบ บวก ไป แลกไป ได้สามสี่ห้าพันสองเจ็ดสองใช่ปะ อืม เฮ้ยผมมีเก้าสามด้วยโอ้ไม่ใช่ มันติดมานี่ว่า วอลเกอร์ก็ดีอยู่นะ ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชม แต่เสียดายตรงที่ว่า ถ้าเอา ตัวอย่างคาริสปูโยเข้าเนี่ย มันข้อดีคือ เอ ไอ ดีกว่า ตรงที่ว่ามันเป็นตำนาน ถูกไหม แล้วก็ work rate มันก็ไม่ได้เฉียดฉิวต่างกันมากเท่าไหร่ work rate วอลเกอร์มันก็ดี เพราะว่า ถึงมันจะเติมสุดขึ้นสุดลงสุดยังไงก็ตาม แต่ว่าด้วยความแบบ มันลงมาช่วยเกมเราค่อนข้างทันวอลเกอร์เร็วแล้วนะ เออ แต่ข้อเสียวอลเกอร์อย่างหนึ่งคือมัน เอ ไอ อาจจะไม่ค่อยสุดเท่าคาริสปูโยนะ ส่วนมากตำนานพวกเนี้ย เอ ไอ มันจะดีกว่านะครับ โดยรวมนะ แต่วอลเกอร์ก็ดีได้สัดส่วนสูงๆนะ แข็งแรงกว่าอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่า เข้าก็ดีคนละแบบคุณผู้ชมบอกไม่ถูกว่ะ เอาเข้านี่ก็ถือว่าดีนะ เพิ่มมูลค่าทีมให้กับเรา แต่ โอ วี อาร์ ผมจะลดลงอะดิ เพราะว่ายังไม่ได้ตีเม็ดไปเลย แต่ประเด็นคือแม่ง เสียดายมาร์คเชโคตรๆเลย เอาไปตีแม่งไม่ติดอะไรเลย โอ้โห น่าเกลียดจัดเลย เออ เสียดายว่ะ คิดอยู่ว่าเอาวอลเกอร์ไปย่อยดีป่ะวะคุณผู้ชม แต่วอลเกอร์ผมก็อยากใช้ยาวๆนะ เออ คาริสปูโยก็ดีนะ โอ วี อาร์ แม่งเยอะว่ะ อืม
A few moments later.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทำไม เพราะว่าหนึ่ง ผมมีวอลเกอร์แล้ว บวกกับ มาร์คเช ผมก็ตีให้วอลเกอร์แล้วอะ ถ้ามีมาร์คเชสัก สามสี่ ตัวเออ อย่างน้อยผม ตีคาเลสปูโยได้นะ เพราะว่าถ้าผมเอาคาเลสปูโยเข้าทีมตอนนี้ค่า วี อาร์ ผมจะลดไปหนึ่งไง ฉะนั้นแล้วก็เลยเอาวอลเกอร์เข้าเนี่ย เพราะว่า โอ วี อาร์ มันยังคงเดิมนะ เออ และบวกกับว่า ผมชอบนักเตะที่มันแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยยังไงก็ตามชอบนักเตะที่มันมีความไวนะเกมรับมันก็มีนิดๆหน่อยๆได้แต่ว่าถ้าอยากเล่นเกมรับสุดๆคือยกให้คาเลสปูโยแต่ถ้าอยากได้เกมรับเป็นรองนิดหน่อยนะแต่ว่าได้ความเร็ววิ่งไวตาม ปีกขวาปีกซ้ายแบบ แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ทันๆอย่างเงี้ยพวกเป้ เอ่อพวก เหยินอะไรพวกนี้ผมก็เลยเลือกวอลเกอร์นะ มันก็เลยแบบว่าเป็นข้อพิจารณาแล้วแต่ คนแต่ละคนนะสไตล์คนการเล่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมฉะนั้นแล้วผมขอย่อยคาเลสปูโยขอให้นายโชคดีนะครับแต่ก็รู้สึกเสียดายดวงตัวเองนะที่แม่งเปิดได้เก้าเก้าว่ะเออไป ยังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะโหได้สี่ร้อยหกสิบเดิม เรามี ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะคาดว่า อีกประมาณน่าจะได้คลิปหน้าเลยแหละเออดูทรงแล้วเราจะได้มาเปิดต่อเวลาพิเศษกันให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อยากรู้ว่าช่องผมเนี่ย และคลิปแรกของการเปิดต่อเวลาพิเศษ ลุ้นท็อปห้าสิบเนี่ยเราจะได้ใครนะคุณผู้ชมโอ้โหแม่งโคตรลุ้นเลยว่ะผมก็ลุ้นนะคนดูตื่นเต้นบ้างไหมเออคนดูก็ต้องตื่นเต้นแหละเออนั่งกินข้าวไปดูไปแม่งลุ้นจัดเลยนะว่า จะได้ใครวะวะเนี่ยไม่ขออะไรนะขอเห็นหน้าเมสซี่โด มาก็โอ้โหยิ้มแฉ่งแล้วอะเออคือฟันธงแม่งรวยแล้วอะ ไปเจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมคลิปนี้ก็เรามาเปิดแพ็คมีไว้เพียงเท่านี้นะใครอยากติดตามช่องทางการส่วนตัวอื่นนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อยากเติมเกมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องร้าน Over Top Up นะผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนนะฝากไป สนับสนุนร้านสปอนเซอร์ผมด้วยนะผู้ชมมีไว้เท่านี้แหละสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะผู้ชมส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
Jack it up.